สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับอัปเดตผลบอลผลบอลอัปเดต by มิสเตอร์ตองนะครับ วันนี้มาอัปเดตผลบอลคู่มันเดย์ไนท์ คืนมันเดย์ไนท์กันนะครับ คืนวัน จันทร์หรือเช้าวันอังคารนะครับ มาดูคู่แรกนะครับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เตะตอนตีสามนะครับคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับคริสตัลพาเลซก็เป็นอีกทีมที่ ฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถเอาชนะได้นะครับ ซิตี้เก็บได้เพียงหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็ ลาลิกาสเปนนะครับมีคู่ดึกเหมือนกันเตะตีสามนะครับ มายอร์กาเปิดบ้านแพ้กับเรอัลมาดริดไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับ ข้ามมาที่เซเรียอาอิตาลีนะครับก็ มีหนึ่งคู่นะฮะลาซิโอนะฮะเปิดบ้าน เอาชนะเวเนเซียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูสรุปตารางคะแนนนิดนึงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเตะ ยี่สิบเก้า นัดมีเจ็ดสิบคะแนนนะฮะ ตามมาด้วยลิเวอร์พูลนะฮะ เตะยี่สิบแปดนัดน้อยกว่าหนึ่งนัดนะฮะ มีหกสิบหกคะแนนนะครับก็ตามอยู่สี่แต้มเนาะ อันดับสามก็เป็นเชลซีนะฮะเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดเหมือนกันยี่สิบแปดนัดนะครับ มีห้าสิบเก้าคะแนนแล้วก็ที่สี่อาร์เซนอลนะครับเตะน้อย กว่าเพื่อนนะยี่สิบหก นัดมีห้าสิบเอ็ดคะแนนนะฮะแล้วก็ที่ห้าก็ แมนยูนะฮะเตะเท่ากับแมนซิตี้นะฮะยี่สิบเก้านัดก็มีห้าสิบคะแนนนะครับ แล้วก็เวสต์แฮมนะครับ ยี่สิบเก้านัดสี่สิบแปดคะแนนแล้วก็ วูล์ฟแฮมป์ตันยี่สิบเก้านัดสี่สิบหกคะแนนแล้วก็สเปอร์นะฮะ ยี่สิบเจ็ดนัดสี่สิบห้าคะแนนนะครับ ก็ดูวิลล่านิดนึงนะครับอันดับเก้านะฮะ ยี่สิบแปดนัดสามสิบหกคะแนนนะครับ มาดูที่ตารางของ ลาลิกาสเปนนะครับอ่าเรอัลมาดริดนะฮะชนะเมื่อคืนนี้ก็เตะยี่สิบแปดนัดนะครับเท่ากับเซบีย่านะครับ เรอัลมาดริดมีหกสิบหกแต้มนะครับเซบีย่าที่สองก็ยี่สิบแปดนัดมีห้าสิบหกแต้มตามอยู่สิบแต้มเลยนะฮะ แล้วก็บาร์เซโลนานะครับ เตะยี่สิบเจ็ดนัดมีห้าสิบเอ็ดคะแนนแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับ แอตเลติโกมาดริดเนี่ยเตะยี่สิบแปดนัดเท่ากับเรอัลมาดริดนะครับ มีห้าสิบเอ็ดคะแนนนะครับ ข้ามมาที่ กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ อินเตอร์มิลานนะครับเตะยี่สิบเก้านัดมีหกสิบสามคะแนนนะครับตามมาด้วยนาโปลีนะครับยี่สิบเก้านัดมีหกสิบคะแนนแล้วก็ อินเตอร์มิลานนะครับยี่สิบแปดนัดห้าสิบเก้าคะแนนแล้วก็ยูเวนตุส เตะยี่สิบเก้านัดแล้วนะฮะ แต่มีแค่ห้าสิบหกคะแนน ก็ ยังคงขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดนะครับกันสำหรับกัลโช่นะครับมีสาม สาม สี่ทีมนะที่ยังมีโอกาสคว้าแชมป์นะครับครับนี่ก็เป็นผลบอลคู่มันเดย์ไนท์นะครับ ทั้งสามลีกใหญ่นะครับ ครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ